ล่าสุด เห็นน้ำใจของคนไทยทีมีต่อทหารตามชายแดน ไม่ว่าจะเอาข้าวปลาอาหารแห้งให้ แล้วเวลาเห็นรถทหารมา ชาวบ้านคนแก่ คนเล็ก พากันวิ่งเอาอาหารไปส่งให้พี่ๆทหาร นี่คือน้ำใจของคนไทย เมื่อชาวโลกได้เห็นต้องอิจฉา ต้องตะลึงกันไป ล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะ
ดูความน่ารักของประชาชนคนไทยค่ะเมื่อเจอขบวนพี่ทหารติดไฟแดงอยู่โบกธงต้อนรับเอาอาหารวิ่งไปให้ถึงรถช่ำค่ะพ่อค้าแม่ค้าไม่สนใจแล้วใครจะซื้อไม่ซื้อฉันจะเอาของฉันให้ทหาร
เดี๋ยวเราไปชมคลิปกัน
เป็นภาพที่ประทับใจมาก เป็นภาพที่เห็นแล้วน้ำตาซึมมาก กราบขอบคุณหัวใจพี่ทหารไทยทุกท่าน ที่เสียสละปกป้องอธิปไตยไทยทุกวินาทีพร้อมยืนหยัดเคียงคู่ประชาชนชาวไทยอย่างเราค่ะพวกเขมรดูไว้ทหารไทยเขาสุดยอด และประชาชนของเราก็รักกันมากด้วย
สบายดี สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ทักทายสบายดีมาพบพ้อกับสาวน้ำอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะท่านฟ้าวเปิดฟ้าวว่ากันเด้อพี่น้อง ล่าสุดสาวน้ำเองได้เห็นน้ำ ล่าสุดได้เห็นน้ำใจของคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ น้ำใจของคนไทยนะพี่น้อง พอได้เห็นแล้วนะ สาวน้ำเองก็ซึ้ง ซึ้งในความเป็นไทยหั้นนะพี่น้อง แบบว่าคนไทยเพิ่นฮักกันแพงกัน แล้วก็ซอยช่วยเหลือกัน ซอยสู้ ซอยซุก ซอยยู้กันเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าทหาร <coughs> ไทยเนาะพี่น้องเนาะ ทหารตามชายแดน ที่เพิ่นจะออกไปปฏิบัติการ หรือว่าไปปฏิบัติหน้าที่ตามชายแดนหั้นแหละเนาะพี่น้อง ก็มีการขี่รถไปนี่แหละ พอชาวบ้านได้เห็นพี่น้อง พอชาวบ้านได้เห็นแล้วก็พากันยืนรอ ยืนรอเตรียมที่สิเอาข้าวปลาอาหารให้พี่ๆทหารเนาะพี่น้อง แบบว่าคนไทยนะพี่น้อง เพิ่นมีน้ำใจต่อกันอีหลี แบบว่าบ่เคยเห็นมาก่อนหั้นนะ สาวน้ำเองก็บ่เคยเห็นมาก่อน ว่ามันก็ยังมีจริงอยู่บ่ในชีวิตจริงหั้นนะพี่น้อง ชีวิตจริงเนี่ยมันยิ่งกว่าละครอีกพี่น้องเอ้ย ยิ่งกว่าละคร เพราะว่า ทหารไทยนะ บ่ว่าสิเป็น เด็กเล็กเล็กน้อยนะพี่น้องก็พากันฮักชาติฮักกันแพงกันเนาะพี่น้องเนาะคือสาวน้ำเห็นแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งใจหลาย เนาะพี่น้องเนาะที่คนไทยเพิ่นฮักกันแพงกันแล้วก็มีน้ำใจต่อกัน ถ้าผู้ใดเป็นทหารพี่น้อง ถ้าผู้ใดเป็นทหารน่ะ เพิ่นให้กินข้าวของฟรีพี่น้อง บ่ว่าสิข้าวร้านอาหารต่างๆ ทหารเขากินอาหารนะพี่น้อง ที่แบบว่าระหว่างเดินทางแล้วหิวข้าวแวะกินข้าว พอไปกินข้าวแล้ว เจ้าของร้านก็บ่คิดตังค์สักบาทพี่น้อง บ่คิดตังค์สักบาท ทั้งๆที่ทหารมันบ่ได้แม่นน้อยๆพี่น้อง รับสิบรับร้อยพี่น้อง เขาไปกินในร้านอาหาร แต่แม่ค้าชาวขายเพิ่นก็บ่คิดเงิน พร้อมที่จะให้ทหารกินฟรี กินฟรีแล้วบ่แล้วพี่น้อง ยัง เอาติดไม้ติดมือไปนำหั้นนะพี่น้อง ป้าเธอ นี่คือคนไทยพี่น้องเนาะ พอได้เห็นแล้วก็ฮู้ สาวน้ำเองก็รู้สึกดีใจแล้วก็ซาบซึ้งแฮงเนาะ เป็นประเทศที่ฮักกันแพงกัน แล้วก็พร้อมที่สิช่วยเหลือกันในยามที่มันลำบาก เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เล็กๆเล็กน้อยได้เบิ่ง เป็นตัวอย่างให้คนทั่วโลกได้เห็น ว่านี่คือประเทศไทยรักสงบ รักประเทศชาติบ้านเมืองพี่น้อง เนาะ พอสาวน้ำเองได้เห็นแล้วก็อดที่สิออกมาเว้าบ่ได้หั้นนะพี่น้อง ก็อยากเป็นอีกแรงใจหนึ่งที่ส่งกำลังใจให้พี่ๆทหารเด้อ สาวน้ำก็เป็นกำลังใจให้อีกกำลังใจหนึ่ง ถึงสิซอยหยังบ่ได้มากมายพี่น้อง แต่ว่าก็ซอยให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละคือคนไทย แล้วพวกเขมรแตกต่างกับพวกเขมรหลายเนาะพี่น้อง คือเขมรน่ะ บ่มีหยังที่สิซอยเหลือกันพี่น้อง ข้าวเม็ดหนึ่งก็ยังได้คิดเงิน น้ำขวดหนึ่งก็ต้องได้คิดเงินพี่น้อง แตกต่างกับประเทศไทยกันอย่าง สิ้นเชิงเนาะพี่น้อง คือประเทศไทยนะ เห็นแล้วบ่พวกเขมร ว่าเขาฮักกันแพงกันส่ำใด อย่าคิดที่อยาก เป็นศัตรูกับประเทศไทย เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ฝั่งไทยก็ได้ทำถนนหนทาง ที่อยู่ติดชายแดนเนาะพี่น้องเนาะ ที่อยู่ติดตามชายแดน และเฮ็ดถนนใหม่ สร้างเฮ็ดให้มันใหม่ให้มันดีกว่าเก่าเนาะพี่น้อง และพวกเขมรก็บ่พอใจพี่น้อง พวกเขมรบ่พอใจพากันออกมาประท้วง ออกมายืนเว้าอยู่หน้ารั้วหนามพี่น้อง สาวเขมรคนหนึ่งเพิ่นก็ได้ออกมาเว้าพี่น้อง ออกมาประกาศ ยืนอยู่ต่อหน้าละ ยืนอยู่ต่อหน้า ระหว่างรั้วกั้นนะพี่น้อง ที่ทหารไทยเฮาแหละเอาไปกั้นไว้ สาวเขมรคนนั้นเพิ่นก็บอกว่า ประเทศไทยนะ บุกล้ำเข้าไปพื้นที่เพิ่นพุ้นนะพี่น้อง แบบว่าเฮือนของคนเขมรนะก็ยังอยู่ฟากฮั้วฟากนั้นอยู่ เพิ่นว่า ที่จริงแล้วฮั้วที่ประเทศไทยเอามากั้นนะมันเป็นดินของเขมร เพิ่นว่าพี่น้อง มันเป็นดินของพวก ประเทศกัมพูชา แต่ประเทศไทยน่ะอยากได้พี่น้อง เอารั้วหนามมากั้น กายมาประมาณ 200 กว่าเมตร เพิ่นว่าพี่น้อง ว่าคนไทยนี่อยากได้ดินเพิ่น ลุกล้ำมาพื้นที่ของเพิ่นพี่น้อง อยากได้แผ่นดินเขมรเพิ่นว่า ล่าสุดพี่น้อง คนเขมรพากันออกมายืนโวยวายอยู่หน้าลานน่ะ เป็นสิบเป็นซาวพี่น้อง เพื่ออยากให้คนไทยน่ะได้เปิดลาน เพื่อจะได้ข้ามมาซื้อเครื่องซื้อของอยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือพวกเขมรปากดี ปากดีบ่ฮอดไสพี่น้อง แล้วก็มาร้องหงร้องไห้ แล้วก็ใส่เหล็กเป็นเครื่องมือพี่น้อง ให้เด็กน้อยออกมาเว้าว่าประเทศไทย เป็นเพราะประเทศไทยมาทำลายบ้านเฮือนประชาชนเขมร เฮ็ดให้บ้านเฮือนพัง บ่มีแม้แต่หม่องสิอยู่ เพิ่นว่า บ่มีแม้หม่องสิอยู่ เฮ็ดให้เล็กๆเด็กน้อยต้องกลัวหวาดผวา บ่กล้าไปแม้แต่โรงเรียน นี่พวกเขมรพี่น้อง มันเลวจริงๆ เนาะพี่น้องเนาะ อันตัวเองบ่สามารถสู้ประเทศไทยได้ เอาเด็กน้อยมาเว้า ปั่นหัวเด็กน้อย ให้เด็กน้อยออกมาเว้าเนาะพี่น้อง มันบ่สมควรที่สิเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง ประเทศที่ดีนะ เขาบ่ใส่เด็กน้อยเป็นเครื่องมือเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าประเทศดี ประเทศพัฒนาความคิดหั้นนะพี่น้อง เบิ่งประเทศไทยเป็นตัวอย่างเด้อพี่น้องเด้อ เคยเห็นแล้วบ่ประเทศไทย พวกเขมรที่อยู่ในหลุมในบ่อ ก็เชิญออกมาเบิ่งโลกให้มันกว้างขึ้นกว่านี้ ประเทศไทยพัฒนาไปฮอดไสแล้ว เห็นแล้วบ่พี่น้อง บ่ว่าสิเกิดสถานการณ์หยังขึ้นต่างๆ ประเทศไทยพร้อมมีอาวุธครบไม้ครบมือ พร้อมที่สิเอามาใช้เนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าบ่ฮู้ก็อย่าออกมาเว้าเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ายังบ่ฮู้ ถ้ายังบ่ฮู้ดีหั้นนะพี่น้อง เพราะคนไทยน่ะเพิ่นบ่ง้ออยู่แล้ว บ่ง้อพวกเขมรปากดีอยู่แล้วเนาะพี่น้อง คนปากดีนี่มันต้องได้รับผลกรรมเนาะพี่น้อง ผลกรรมอย่างแน่นอน เห็นแล้วบ่คนไทยพี่น้อง แบบว่าเห็นแล้วบ่มาดามรถถัง เพิ่นไล่เอารถให้ใช้ฟรีๆ พี่น้อง ห้าคัน รถกันกระสุนพี่น้อง เอามาใส่ตามชายแดน ให้ทหารไทยได้ใช้ แล้วก็พร้อมช่างซ่อมมากฝีมือ เอามาช่วยในครั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะ พวกเขมรเห็นแล้วก็ถือว่าพากันหน้าเวอเลยแหละพี่น้อง เพราะว่าประเทศไทยเขาเอาจริงเนาะพี่น้องเนาะ เขาพร้อมที่สิซอยเหลือกัน เขาบ่คิดแม้แต่เงินสักบาทเลย ซอยเหลือกันด้วยน้ำใจล้วนๆ เนาะพี่น้อง เบิ่งประเทศไทยเป็นแบบอย่างเด้อ เพราะว่าประเทศก่อนเขาสิพัฒนา มันต้องมีความจิตใจดี เมตตา ซอยเหลือเผื่อแผ่เนาะพี่น้อง แม่นสิหวังแต่ผลประโยชน์ เห็นเนาะพวกเขมร พวกเขมรนะพี่น้อง ที่ปากดีนะ เห็นแล้วบ่มีผู้ใดมาซ่วย เวลาบ่มีข้าวกินไปฮ้องขอ ผู้ใดเอาให้ คือบ่มีไผเอาให้พี่น้อง พากันอดตาย พากันสิอดตายแล้ว พากันฮ้องโวยวาย เพราะว่าบ่มีแม้แต่อาหารสิกินเนาะพี่น้องเนาะ สาวน้ำเองก็เห็นใจอยู่ดอก เพราะว่าซ่วยหยังบ่ได้ มันเป็นเพราะปากตัวเองเป็นคนพาซวยเนาะพี่น้อง ปากพาซวย ปากพาไปในทางที่บ่ดีมันก็บ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่สาวน้ำเองก็ออกมาเว้า เพราะว่าสาวน้ำเองได้เห็นน้ำใจของคนไทยทีมีต่อทหารหั้นนะพี่น้อง เห็นแล้วก็ถือว่าซาบซึ้งหลายเนาะ ซาบซึ้งหลาย แบบว่ามันเฮาบ่เคยเห็นมาก่อนเนาะพี่น้อง แบบว่าสิให้กันกินฟรีๆ ผู้ใดเป็นทหาร แบบพากันมายืนต้อนรับ ถือธงไทย ถือธงไทย ต้อนรับทหารที่เพิ่นสู้เพื่อชาติ สู้เพื่อประเทศชาติบ้านเมือง เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะฮักพี่ๆทหารเนาะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นแนวใดคนไทยก็พร้อมที่สิให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคเลยพี่น้อง ถ้าว่าสาวน้ำว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องกราบขอโทษขอ